สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดธาตุไฟในเรื่องของความรักเนาะธาตุไฟคือคนที่เกิดราศีเมษสิงห์ธนู ปกติแล้วธาตุไฟเขาจะเป็นคน ใจร้อน ใจร้อนมีความ เป็นลักษณะของคนที่หัวดื้อไม่ค่อยยอมใคร เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง ใจนักเลง เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆนะ แต่ว่าเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตาเยอะ รู้ทันคน เชื่อมั่นในตนเองสูง เป็นคนที่เป็นนักคิด เป็นนักคิด เป็น นักลงมือ นักปฏิบัติ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ธาตุไฟถ้าเป็นในเรื่องของความรัก มีเสน่ห์ดึงดูด เป็นคนที่มีอารมณ์ขัน กล้าได้กล้าเสีย เขาเรียกว่าเป็นคนที่ ไม่กลัวกับสิ่งใด ชอบเผชิญหน้า ชอบการเปลี่ยนแปลง ชอบทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอเนาะ เป็นคนแบบ ชอบบุกตะลุยไปข้างหน้า ไม่กลัว ไม่ค่อยกลัวเกรงกับสิ่งใดเนาะ เป็นคนเจ้าโปรเจกต์ เจ้าแผนงานด้วยนะ คนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูที่เราจะมาดู ในเรื่องของความรักของคนที่เกิดธาตุไฟประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ความรักของคนเกิดธาตุไฟเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูกันเนาะ Page of Swords เป็นเด็กดื้อเหรอ หรือว่าคุณอาจจะมีสถานการณ์เจอกับเด็กดื้อ เด็กที่มีปัญหา คนที่อายุน้อยกว่า และทำให้ตอนนี้คุณเหมือนหันหลังเดินออกมาจากสิ่งเดิม เรื่องเดิม คุณเดินออกมาจากความรักครั้งเก่าที่มันไม่ค่อยได้ดั่งใจ โชคชะตาของคุณ Wheel of Fortune เนาะ โชคชะตาของคุณจะนำพาสิ่งดีๆ เรื่องดีๆเข้ามาให้นะ ช่วงนี้เหมือน ชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้น Seven of Pentacles เป็นลักษณะของการบางคนอาจจะกำลังคิดกำลังตรึกตรองกำลังใช้ความคิดอยู่ว่าเขาควรจะ ดำเนินทางไปในทางไหนดี จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เนาะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ว้าว The Moon The Moon เป็นลักษณะของคนที่อาจจะคิดมาก คิดมาก คิดเยอะ วิตกกังวล มีเรื่องให้คิดมากอยู่ในช่วงนี้ หรืออาจจะเป็น ในเรื่องของจิตใต้สำนึกอะไรบางอย่างของคุณน่ะ มันทำให้คุณแบบวิตกกังวลเนาะ จริงๆแล้ว The Wheel of Fortune เขาออกมาบอกว่าโชคชะตาชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ คุณกำลังจะมีโอกาสได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆ ได้ไปเจอกับ รักครั้งใหม่เนาะ เพราะว่าเนี่ยดูจากอันเนี้ยคุณเดินออกมาจากเรื่องเดิมแล้ว คุณเดินออกมาจากสิ่งเดิมแล้วอะ 8ถ้วยเป็นลักษณะของคนที่ออกห่างจากบ้าน ออกห่างจากคนรัก แล้วก็เหมือนแบบทิ้งทุกอย่างเอาไว้ข้างหลัง แล้วก็เดินไปหาอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆเนาะ จริงๆแล้วอ่ะ Wheel of Fortune เขาเป็นลักษณะของคนที่กำลังจะ มีโชค มีลาภ มีชื่อเสียงนะ มีชื่อเสียงในเรื่องของการงาน มีชื่อเสียง มีความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักน่ะ คุณจะกำลังจะได้เจอรักที่ เป็นชาว ทางไกล เนี่ย เป็นรัก อาจจะเจอรักจากการเดินทางครั้งใหม่ของคุณนี้ก็ได้ จะ เจอรักกับคนที่เป็นทางไกลต่างชาติต่างประเทศก็ได้ หรือ รักครั้งนี้มันเป็นรักที่เป็นบุพเพสันนิวาสของคุณนะ หรือใครบางคนอาจจะ มันเป็นกงล้อนะ มันหมุนเอาสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆเรื่องเดิมกลับมา คนรักเก่าของคุณก็กำลังจะกลับมาก็ได้เนาะ แต่ว่า พอมันหมุนเอาคนเก่ากลับมาเนี่ย คุณก็ คิดหนักคิดเยอะคิดมาก กังวลไม่รู้ว่าจะสานสัมพันธ์กับครั้งนี้ดีไหม หรือว่าจะเดินหน้าไปต่อดีเนาะ มาดูกันต่อนะคะ ความรักของคนราศี เมษสิงห์ธนูธาตุไฟในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ Five of Cup เอ้ย Five of Swords อุปสรรคปัญหาความยุ่งยาก Page of Pentacles Page of Pentacles เป็นลักษณะของ ข้อมูลข่าวสารใดๆที่คุณกำลังจะได้รับ ในช่วงนี้ถ้าใครกำลังรอข้อมูลใดๆอยู่นะ คุณกำลังจะได้รับข้อมูลข่าวสารนั้น แล้วเหมือนว่าคุณกำลังตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเนาะ The Snake เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์นะคะ The Snake จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งอดทนเด็ดเดี่ยว แข็งแกร่ง มีความใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของตนเองในการแก้ไขปัญหาเนอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆ ปัญหาเกี่ยวกับคน ปัญหาที่เกี่ยวกับงาน หรือในปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของความคิดนะ คุณจะใช้สติปัญญาของคุณในการแก้ไขปัญหานั้นๆไปได้นะคะ The Chariot Chariot เป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีกรกฎ มีใครบางคนอาจจะ กำลังได้เจอกับ คนที่ หน้าตาดีเท่หล่อ smart เป็นคนในเครื่องแบบก็ได้เนาะ เป็นรักทางไกลก็ได้ เขาจะติดต่อกลับมา หรือเป็นรักเก่าหวนคืนก็ได้เนี่ย คนนี้เขาคอยส่องคอยมองคอยดูคุณอยู่นะ เขาจะเหมือนแบบกำลังจะติดต่อกลับมา มันเป็นลักษณะของสองไม้ เป็นลักษณะของข้อมูลข่าวสารอะไรที่คุณรออยู่ คุณกำลังจะได้รับข้อมูลนั้น หรือเขากำลังจะส่งข้อมูล ส่งข่าวสารอะไรมาหาคุณ กลับมาหาคุณก็ได้เนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของงาน งานของคุณจะมั่นคงนะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย มันเหมือนแบบ เขาคอยที่จะติดต่อกลับมาหาคุณน่ะ ถ้าคุณรอเขาอยู่นะ ถ้าคุณรอเขาอยู่ เขาก็จะ เหมือนส่งสัญญาณอะไรกลับมาหาคุณเนาะ มันเป็นในเรื่องของ ความรักที่มันเหมือน มันกำลังจะ ไปในทางที่ดีนะ ไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ <coughs> สองไม้เนาะสองไม้มันเป็นลักษณะอะไรที่มั่นคงอะ <coughs> มั่นคงมันก็ต้องดีขึ้นสิเนาะ มั่นคง เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวเนี่ย เด็ดเดี่ยว เป็นลักษณะของ สิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้พบเจอนะ ใครบางคนที่เหมือนแบบ <coughs> เดินออกจากสิ่งเดิม เดินออกจากเรื่องเดิมแล้วเนาะ เขาอยากให้คุณ ตั้ง เขาเรียกว่าอะไร จริงจังอะ จริงจังกับ การตัดสินใจในครั้งนี้เนาะ มันเพราะว่า The Strength เขาเป็นลักษณะของคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวจริงจัง เป็นลักษณะของความพยายามที่จะ ควบคุม ก็ได้นะ เนี่ยเขาเป็นลักษณะของคนที่ชอบควบคุมชอบ ให้ควบคุมคนรักให้ได้ดั่งใจตนเองก็ได้นะเนี่ย คนโสด ถ้าเป็น The Strength เขาเป็นลักษณะของคนที่ อาจจะมาตรฐานสูง มีทิฐิอยู่ในใจของตนเองเยอะเนาะ เป็นคนที่ ตั้งเอาไว้ ตั้งความหวังในเรื่องของความรักเอาไว้สูงอะ ในเรื่องนี้เนาะ คุณต้องคอยดู เพราะว่าคุณต้องตัดสินใจเอาเนี่ย เพราะว่า มันมีในลักษณะของข้อมูลที่กำลังจะได้รับ แต่ว่ามันเหมือน ความคิดของคุณน่ะ ดาบจริงๆ ไพ่ดาบมันก็เป็นในเรื่องของความคิดอีกอย่างหนึ่งเนาะ ความคิดนี่แหละที่มันจะทำให้เราเหมือนยังตัดสินใจไม่ได้ แล้ว Chariot The Chariot เขาเป็นลักษณะของ คนที่มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้พบรักจากการเดินทางก็ได้ด้วยนะเนี่ย ถ้าคนโสดเนาะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักจากการเดินทาง ช่วงนี้ก็ ถ้าใครที่คู่รักที่มีปัญหา มีความคิดสับสนวุ่นวายก็อย่าใช้อารมณ์ ระวังการมีปากเสียงเนาะ ระวังการทะเลาะ การมีปากเสียงกับคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือคนที่ เข้ามาติดต่อสัมพันธ์ด้วยในช่วงนี้เนาะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าวู่วาม แต่ให้ใช้ความพยายามเยอะๆในการแก้ปัญหาเนาะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ โอเคนะ ราศีเมษสิงห์ธนูธาตุไฟเราอ่านให้ประมาณนี้สำหรับคนที่เกิดในช่วงเดือน ไม่ใช่คนสำหรับไพ่ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ